เฮ้ย
พี่เห็นทุกคน ก่อน
คือทรงนั้นน่าจะไม่ค่อย
คือ คิวกับผมอะตอนที่ยังไม่เจอพี่เปรมอะยังเป็นคนปกติอยู่เลยนะ แล้วพอหลังจากเจอพี่เปรมก็
เจอ บ้าทันที
กูรู้ใครเป็น
เนี่ย เห็นไหมเห็นเป็นตาเลยพี่เปรมเป็นเห็นไหม
คิว
เห็นไหม
เล่นแบบอะไร
พี่เปรมเป็นไหนเห็นไหม เห็นไหม
พวกมึงคือ impostor กูไม่เชื่อใจมึงไอ้โง่
เดี๋ยว พี่เจมส์รู้
ตายตายแล้วตาย
ดูทรงแล้วจะไม่ค่อยปกติ
เฮ้ยถ้าเห็นฆาตกรเห็นไหมนะเชื่อได้ไหมวะ
เฮ้ย
หนีสิ
เฮ้ยมันเล่นปอนทำไมกระโดดสูงจังวะ
You want kick forward, dude. You one kick forward and he will so slow.
คิวกำลังโดนนูบฆ่า ไอ้โง่
ดูกระโดด
<laughs>
ถ้ามึงโดนนูบฆ่าคือมึงไอ้เหี้ยโง่คนหนึ่ง
หนีมันสิ
ไอ้งูคน
trick or trick
แล้วเป็นถูกฆ่าไปแล้วนะ
มึงจะไปหามันแล้วมึงเขียนไป trick or trick แล้วมันโยนมีดใส่หน้ามึงอะ
ขนมหวาน ขนมหวานแล้วพี่เปรมอยู่ไหนอะ
กูดูมึงเล่นกูดูพวกมึงเล่นอยู่เนี่ย
ดูโซนไหนของจักรวาลเฮ้ยไอ้มันก็ sheriff สิ power brain sheriff sheriff power brain
เบคอน
เฮ้ย เฮ้พี่แปม I'm Spider-Man
ไหนวะ
ข้างบน
ไหนวะ
ข้างบน
เฮ้ยได้ไงวะ
วันไหนวะ
เฮ้ย
I'm Spider-Man
เป็นได้ไงวะ
ไหนอะ อยู่ไหนกันอะ
เฮ้ย
อยู่ข้างในห้อง
I am Spider-Man อู้อ่ะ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 
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมว
Spider-Man That we go
เฮ้ย
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
Spider-Man อ้า
เฮ้ย shift lock นี่มันต้องเปิดไป
เปิด
ถ้าเป็นไปได้เปิดดีกว่า ห้องมันจะทำให้แม่นต่อการเล็ง
เฮ้ย เฮ้ยเฮียกูเป็น
เฮ้ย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  murder murder
1% ไอ้เหี้ยเย็ดแม่
ฮะ
โอ้ย
อะไร
อร่อยใครคือ impostor นะใครคือ impostor
พี่เปรมพี่เปรม
เดี๋ยวนะ ขอลอง
ผมไม่เชื่อใจในตัวพี่ว่ะ
อะไรนะเตรียมตัวอยู่
อ่า
ไหน
เอาพี่เปรมไม่ใช่
เร็ว
พี่เปรมไม่ใช่
แม่งเอ้ยยิงกู
พี่เปรมไม่ใช่เหรอ
มึงจะยิงกูทำไม
ผมนึกว่าพี่เป็น
เฮ้ย
พี่มีเล่ในอ่ะ
กูแค่1%แล้วกูจะเป็นได้ไงวะ
เดี๋ยว พี่เอ้ยมาดูเราดิ
หัวใจจะวาย
เฮ้ยอย่ายุ่งดูท่าตายเองดิพี่
ไหน
ดูท่าตายพี่เบมดิสะพานโค้งเลย
ไหนวะไหนวะไหนวะไหนไหน
สวยสวย
มาแล้ว
ไหนวะไหนวะเดี๋ยว
เนี่ย
เฮ้ยเหี้ยมันทุเรศอ่ะ
โอ้ยพี่เบม
แม่งเอ้ยไม่เชื่อใจกูไอ้เหี้ยกูแค่1%กูจะเป็นได้ไงวะ
พี่ไม่ได้แสดงอ่ะ ก็พี่ไม่ได้แสดงอ่ะ ที่มันตัวร้าย
เฮ้ยอะไรกัน
ดูเหมือนว่า มันจะฆ่าเลยแล้ว
เย้ไอ้เหี้ยกูจะฆ่าพวกมึงไอ้โง่ไอ้เหี้ยแค่3%ยึดแม่ เศร้า
ก็3%เหมือนกันเนี่ยแล้วก็ไม่ได้เป็นเนี่ย
ไปเลยใครก็ได้เสกร่างก๊อปปี้มาให้กูที ใครได้กดปุ่มนั้น
เออสี
กดปุ่ม
พี่คิวสีแดง
เย่
มาเดี๋ยวกดให้เดี๋ยวกดให้
กูได้เพื่อนละ ตอนนี้กูได้เพื่อนละไอ้เหี้ยกูตายเหี้ยแม่ ไอ้เหี้ยเอ
เฮ้ยมาได้
้ย
ไม่มีสี
ไม่นะ ไม่นะมันจะฆ่าฉัน
ร่างก๊อปปี้กู
เฮ้ย murder จะฆ่า ไม่ได้ murder กำลังไล่ตามผมอยู่ณจังหวะนี้
พี่คิวได้สีแดง
มาสิฮะ เฮ้ยดูพี่เปรมสิเปรม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้ยเหี้ยกูอร่อยเลยโอ้โหก๊อปปี้กูอีก
อร่อย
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 ชนะยังไม่ทำอะไรเลย
พี่เปรมนี่อร่อยเลย อร่อยเลย เกียมเลย เกียม สุดยอดไปเลยนะ
กรอบนอก ทั้งนอกทั้งใน กรอบจนมะเร็งแดก
ต้องลองหนังออกก่อนถึงจะกินได้ฮะยังไม่ได้ตายเลย
พี่ทำได้ ไม่ตาถ้าตายตรงตาที่แล้วนะอย่างนั้น
ก็ไม่ได้ตาย <coughs> ก็ไม่ได้ตายตรงตายที่แล้วไง
นี่สี
สีแดงว่ะ
สีแดง
เฮ้ยสีแดงจริงจัง
I am importer ว้าอะอะอะ
You be imposter but you not imposter but you not murderer
ฮัลโหล ฮัลโหล
ที่เป็น
ฮัลโหล
ไปกับ
ที่เป็น
คนไอดี
คน
เฮ้ยตอนนี้ผมกำลังตามคนไอคิวสูง
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโย
ว้าวกุญแจแล้วนะ
ผมกำลังตามคนไอคิวศูนย์อยู่
มันคือมีดหรือคือกุญแจวะ มัน
คุณแจ
เฮ้ย
คุณแจคุณแจมันคือกุญแจ
ไม่ใช่มีดมันไม่ใช่มีด
แล้วมีดของจริงอยู่ตรงนู่น นู่น
ไหนอยู่ไหนกันน่า
นั่นไงนั่นน่ะเห็นมุด เห็นมุด เห็นมุด
ไหนวะ
เห็นมุดคืออะไร
HEN คือ murder มั้ง เห็นมันพูด
HEN ไก่ แม่ไก่
ใครคือ impostor กันนะ อย่าให้ฉันรู้ ฉันจะเก็บมันอ่ะ
เมื่อกี้มันได้ยินเสียงข้าอยู่
เฮ้ยเจอศพโหวตโหวตโหวตเจอกูเจอศพโหวต
โหวตโหวตโหวตใครเป็นใครเป็น
ตรงห้องโถงตรงห้องโถง
โอเครู้แล้วว่าใครเป็นรู้แล้วว่าใครเป็น
อ้าวกูตายใครอ้าวใครเป็นอ่ะนั่งตอบแชทอยู่
ไอผมชมพู เฮ้ย
เฮ้ยมึงเป็นหรือเปล่า ไหนนะชมพูน่ะ
ไอผมชมพู
อยู่ไหนนะ
หามาสิแล้วแกจะ
ยิ้ม
เฮ้ย
ได้ตายสมใจ
ทำไมอ่ะ
ปืน
อยากบักชั่ว
กูเจอปืน วิบ
มึงยิงมัน
อยู่ไหนแล้ว
สู้ๆ
ยิงมัน
เอาหาย
ยิงมัน
อยู่ พี่เราอยู่ยังอยู่
มันอยู่ไหนแล้ว เฮ้ยนี่ศพใครอะ
ถามว่าอยู่ไหน
มันอยู่ไหนแล้ววะ ยังไง
เฮ้ยหน้า
เอ้ยเฮียแม่งลงคนได้ด้วยแม่งลงคนได้ด้วย
ยิง เฮ้ยลองหนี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 
แม่งลงคนได้ด้วย หนี
เฮ้ยยิงกำลังยิงยิงยิง
อุ้ยยิง ยิงไม่โดนยิงไม่โดน
ไอ้เว้ย
ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน
ไอ้ยิง
แย่แล้วแย่แล้ว เออ กูโดนสู่วิญญาณ
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ ไม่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 
มึงคือความหวังสุดท้าย
no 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 no.
มึงคือความหวังสุดท้ายของมวลมนุษยชาติ วิ่ง แม่งเอ้ย
น่าสงสาร
ทำไมแกไม่วิ่ง
ไอ้คนไทยนี่หว่าไม่ถึงเนี่ย
ก็ขอขอบคุณที่ดูจนจบนะฮะ ก็ครั้งหน้าอาจจะมีคลิปเติมขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับ ซึ่งถ้าลงคลิปช้าก็ไม่ต้องแปลกใจ เนื่องจากผมติด ธุระ ทำซีรีส์ Roblox นะ ถ้าใครอยากดูก็เตรียมรอดูไว้เลยนะฮะ เดือนหน้าหรือไม่ก็เดือนนี้เนี่ยแหละครับ จะเสร็จอย่างแน่นอน ตอนที่1นะ